ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้นะครับ กำลังออกเดินทางนะครับพี่น้อง ไปหาปู่วัดป่าอุดรนะครับ อ่ะ ปู่นะครับโทรนำแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าปู่กับมันเจในเลข นิมิตฝันนะครับของปู่นะครับ ก็คือแนวทางลาวพัฒนาด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ครับคือแนวทางลาวพัฒนานะครับกำลังเดินทาง ไปหาปู่วัดป่าอุดรนะครับครับนี่คือเส้นทางที่เดินทางไปหาปู่ เนาะครับเนาะ อ่ะผลงาน เป็นที่น่าเสียดายอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับปู่ให้มาเป็นเลขรัฐบาลไทยนะครับไปออกเลขลาวเบิดตั้งสามตัวนะครับที่อัดลง หลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับรอบวันศุกร์ ครับวันนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับเดือนมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ไปพี่น้อง เอฟ ซี ปลายทางนะครับเนาะก็คือปู่วัดป่าอุดรนะครับเนาะ อ่ะพาพี่น้องเข้า กินลมชมวิวไปก่อนนะครับ อ่ะน้อง เอฟ ซี นะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวสีผ้าเข้าไปหาปู่นะครับ อ่ะมาเบิ่งมาลุ้นมาชมไปนำกันนะครับพี่น้องแนวทาง ลาวพัฒนานะครับ ครับครับนมัสการครับปู่
เอาเจริญพร
เอา พี่น้องนะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับรอ ฟังเบิ่งปู่
โอ้
บรรยายให้ดีนะครับ
มาเขาคักเขาแน่แท้เลยเหรอ
ไปเขาโอ้ยเนาะปู่
ปู่ก็บอกว่าเอาไปเพี้ยนบ้านน้ำอยู่ดิ
เพื่อนบ้านอยู่แต่ว่าผมบ่ไปปล่อยลงหลังหวยลาวพัฒนาออก
บ่เอาไปที่หลังดีบ่
ครับ ครับเพราะว่ามื้อนั้นผมมาตามมาตามมันเป็นเลขกันลาวคือกันย่านมันซ้อนกันแม่ปู่
โอ้ยเสียดายเนาะ
ครับ
กูยินว่าจะลงมือนี่มือนี่ปู่ก็เลยว่าเอานั่น
โอ้ยคันผมลงพี่น้องก็เลยสิถือกนำ
ว้ายมันก็ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แตกสามตัวเนาะปู่
ทะเบียนรถก็สองศูนย์หนึ่งอีพอก็ ศูนย์หกห้าไหมสามตัวบนตัวนั่นน่ะ
ครับ ครับ สามตัวเนาะปู่ทั้งบน
สามตัวนั่นแหละเออ
ทั้งบนทั้งล่างครับ
เนอะ
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเลย
คันแม่นเลขลาวเด้นี่
นั่นเลียวเล่าเลียวเขาไปเขาเล่า
เพราะว่าปู่ให้เลขสามตัวกัน
ปู่ก็บอกว่าไปไล่รัฐบาล
สองศูนย์หนึ่ง เลขสามตัว
แมนทะเบียนรถสองศูนย์หนึ่ง
ครับโอ้เสียดายปู่
แต่ว่าอัน อันอายุอีพอนี่ที่มันเต็มเต็มผู้ศูนย์ให้เพิ่นไหม
แม่นแม่นปู่
ปู่ก็ว่าผู้ศูนย์
ศูนย์หกห้าศูนย์ห้าหกเลยเนาะ
ศูนย์ให้เพิ่น ศูนย์หกห้าศูนย์ห้าหก
โอ้ยปู่เสียดาย
สามตัวแตกเลย
ครับมามื้อนี้เป็นไดเนาะปู่ฝันดีบ่
ฝันนั่นแหล้วเมื่อคืนนี่ปันวันนัดกันไว้อรวด
เอา ปู่ฝันวางได้บัดนี้
ฝันจักไปเสดอก อันเว้าเรื่องเมื่อคืนนี่เนาะ
ครับ
จักไปไสแต่ว่าเป็นห้วยแม่น้ำไหมเป็นห้วยใหญ่ดิ
ครับ
ห้วยใหญ่ปลาหลายหลาย
ปลาหลายติปู่
บ่อนขึ้นบ่อนขึ้น
อืม
เห็นปลา
ครับ
เห็นปลาเมื่อคืนฝันเห็นปลา
ครับ
มีแต่ปลาคอ
มีแต่ปลาคอ
เออเป็นปลาคอเหลียวเห็นนะอยู่ห้วย
ครับ
อยู่ห้วยคลองคลองน้ำเป็นคลองน้ำ
บัดนี้ ปู่จับเอาอยู่บ่
บ่ได้เอาที่เห็นซื่อๆ
โอ้ปู่เห็นซื่อ
เออเห็นเห็นว่ามันไหลนะ
อืม
เห็นว่ามันไหลเห็นปลา
ปู่ตีเป็นตัวใดครับบัด
เอ๊ะเห็นปลาหัวนั้นมันออกตัวใดเนาะบัดนี้เนาะคือจำบ่ได้เนาะแต่ว่าคันตีตีได้อยู่แต่ว่าอันอันตัวอยากให้มันตัวแม่นๆเลยแหมแต่ว่าหัวนั้นมันออกตัวใดเนาะคันเห็นปลาจังซี่ล่ะ
อืม ครับ
หัวนั้นเป็นคือจังห้วยเคียนห้วยหยังอะล่ะไปเห็นหัวนั้นปลาหลายจังซี่ล่ะ
ครับ เลขเข้าซั่นบ่ปู่มื้อนั้น
แต่ว่ามันตัวไหนซะนี่เดี๋ยวนี้
โอ้แต่ว่าปู่จำตัวเลขบ่ได้
จำตัวเลขบ่ได้เออ
ครับ
ตัวมันออกเลยนะ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้ก็เห็นคักมีแต่ปลาคอ
มีแต่ปลาคอ
ปลามันก็สิแปดทั้งตัวเนาะแม่นบ่คือจังไดปลามีเจ็ดมันสิเป็นเจ็ดแม่นบ่ปลาดุกจังแปดบ่
แปด คัน
นี่ล่ะปู่ลืมแหม
อันตามที่ผมก็มีแต่ตีเจ็ดกับแปดล่ะปู่
แล้วมันสิกอดข้อกันมาอยู่
ก็บ่รู้ครับแต่ว่าบ่อน้ำน้ำของปลานะปู่
เนาะ
ครับห้วยสิเป็นหยังล่ะปู่ห้วย
ฮะ
ในน้ำ
น้ำก็สิหนึ่งนั่นแหล้วแต่ก็น้ำ
น้ำติ
น้ำก็ต้องหนึ่งเนี่ยตามตามปูตีเลย
แต่ว่าปลาหลายแม่นบ่ปู่ฝัน
หลายปลาหลาย
โอ้นั่นน่ะบ่ครับปู่เขียนนั่นตัวแปรไว้
อืม
เอามาให้ผมเบิ่งหน่อยครับโอ้นี่ติปู่
อืม
ครับพี่น้องนี่ปู่เขียนไว้เนาะครับเนาะเอ้าอยู่ข้างเทิงนี่มันหยังปู่เก้าศูนย์ห้านี่
เก้าศูนย์ห้ามันก็ตัวเปลี่ยนออกจากทางนี้เด้ปูเลยไปเขียนไว้แต่อันนั่นยังไงบุเขียนทั้งที่เขียนทั้งที่
ปู่ โอ้
เขียนทั้งอีพอพี่นาเรียกอีพอนะอืม
โอ้ โอ้ อันเก้าศูนย์ห้านี่บ่แม่นบ่ปู่
อืมก็เลยกลับหัวเลยไปเขียนไปฟังนั่นคือกันมันก็เลยกระดาษมันก็เลยอยู่น้ำกัน
ครับพี่น้องเอฟ ซี ครับเดี๋ยวอยากจะเขียนเป็นตัวใหญ่ๆให้พี่น้องเราเบิ่งชมไปนำกันนะครับโอ้แปดแปดเจ็ดเจ็ดโอ้เป็นตะเบิ่นเด้อปู่
หึ
เป็นตะเบิ่นเด้อเลข
ยังมาพูดตีไว้จังซั่นล่ะ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนก่อนนะปู่
เออเอาผู้ว่าหาเทียมันมาเบิ่นก็สิเป็นจังซั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าเฮาก็จับใส่กันนั่นเจ็ดแปดก็ดี
ครับ
แปดเจ็ดก็ดี
ตัวตัวตัวเลขแล่นเลขวิ่งนี่แปดกับเจ็ดบ่ปู่
แม่น
เอาแปดกับเจ็ดเลยบ่ครับ
แม่นอืม
เพราะว่ามันเป็นปลาเนาะปู่เนาะ
เออมันเป็นปลาคันเฮาสิเอาแต่แปดก็หาแต่เจ็ดมาจังซี่แหม
ครับ
ว่าเห็นปลากับน้ำนี่ล่ะ
ครับ
อืมน้ำห้วยใหญ่น้ำไหลพร้อม
อืมครับ
มื้อหนึ่งสิเด่นอีกซะ <laughs> <laughs> เนี่ยมือนั่นเอาบ่ถือตัวของซั่นแหล้วเนาะ
ครับเอาผมเขียนเลขสามตัวขึ้นก่อนเนาะปูเนาะ
อืมแม่น หนึ่ง มันสิมีหนึ่งนำอืม
หนึ่ง หนึ่งแปดสามบ่ปู
อืมหนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสาม จับคู่สามคู่นี่บ่ปู
หืม
จับคู่ไอ้เลขอันที่บ่
อืมนั่นละ
ที่บ่แม่นเป๋านี่ไหม
อืมนั่นละคันมันคัน้มันเป็นมาลดเตรียมก็ดีเป็นแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนั่นละ
โอ ครับ
เอาเลี้ยงไว้น้ำเนี่ย
แปด ศูนย์
ว่าอยากให้เอาตัวเดียวพอมันเป็น
แปดหนึ่ง
เลขนิมิตฝันเนาะ
ครับ
คือของอีพรนั่นล่ะเห็นศูนย์ในเพิ่นแล้วก็มาเห็นทะเบียนรถมันก็มาทั้งบนทั้งล่างซั่นแหม
แปด สอง ครับ
อืม
เอาแปดสามน้ำโนหรือเนาะปูเนาะ
อืม เพราะมันมีแปดสามนำดิ
ครับ
เอาตัดออกจากกันมันก็เป็นแปดสามนั่น
เอาเบิ้ลนี่เจ็ดเจ็ดกับแปดแปดเนาะปู
อืมเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดกับก็จับใส่กันนำเนี่ยฮะมันกอดข้อกันมาแปดเจ็ดก็ดี
ครับ
เดี๋ยวตัววงกลมเฮากันนั่นล่ะสามตัวนั่นล่ะ ตัวนี้ ตัววงกลมให้เห็นเบิ่งอยู่นี่
ตัววงกลมนี่
อืมนั่นวงกลมแดงเลย
ครับ
เอาฝันที่
สามตัวนี่วงกลมเลยบ่ปู
เออสามตัววงกลมเลย เขาก็เอาเป็น คนที่ตัวเอาดอกเนาะ
ครับครับ
ตัวตัดก็ตัดให้เราไหม
ครับ
ถ้าเทียเขาสามตัวคือมือนั่นเด้
ครับ
ทุนให้อีพรเด้
<laughs>
<laughs> อีพอมาหาเห็นอีพอแม่นเลย อันจังสี่ละ ผู้ให้ อันเล่าเร็วเขาเจ้าอันมือสองหกกันนะ
ครับ
มันก็ยังไปออกกัน เก้าสองอีกกันเด้ผู้กลับหัวให้อันอยู่อัน อันสองหกเล่า
ครับครับ
อืม ก็ไปออกรัฐบาลมันก็เป็นกลับหัวก็เป็นเก้าสองอีกนี่
ครับ
เขาทั้งบนทั้งล่างตัว
เอาแสดงว่า
ทั้งศูนย์หก
เลข
ทั้งเก้าสองตัว
จับคู่ทั้งเบิดมีอยู่ห้าคู่เนาะปูเนาะ
อืม เขาก็ตัดออกจากตัวเดียวนี่ละ
ครับ
เพราะว่า น้ำมันก็อาจจะเป็นหนึ่งแม่นว่าล่ะเขาก็ยับแต้มไปอีกอืม
ครับน้ำกะติ ครับน้ำกะติเป็นหนึ่งละปู
พอกอดข้อกันมามันก็ สามตัวอยู่แล้วนี่แม่นว่าล่ะ
ครับ
ก็เลยมาตัวนี้ฮะเทียมันหนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกัน
ครับ
อืม
โอ้หนึ่งกับศูนย์ตัว
อันนี้ฮะเทียเขาก็มันเป็นแปดสามดูฮะเทียมันลงแต้มแปดสองจังซี่นะ
โอ้ปูปูแสดงว่าปูกันไว้
กันให้ทุกอย่างเลยวันต่อไปเออ แมน
ตัวเน้นตัวแห้งเนี่ยปู
หืม
เลขสองเลขอันสุดจับคู่สองตัวนี่ครับ
สองคู่
ครับ
สองตัว
ครับ
นี่เด้ยังมันเล่นไว้เลยดิ
โอ้แปดศูนย์กับแปดหนึ่งนี่บ่ปู
แปดหนึ่งนี่เด้
โอ้แปดหนึ่งเดี๋ยวครับ
เออปลาเป็นเปียดน้ำเป็นหนึ่งไหม
ครับปู
บ่กลมบ่
ครับวงกลมเห็นนะปู
อืม แต่ว่าบางเทียก็อาจจะปูวงกลมบ่ถือกัน
บ่บ่เป็นหยัง
จะจะสบามูนี่บ่มาเด้อตัวข้างๆก็มาได้คือกันเนอะ
ครับบ่เป็นหยังเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซีเพิ่นรู้อยู่ครับ
แต่ว่าปูปูว่ามันมีน้ำไหลมันก็จิอาจจะมันมาตัวนี้จังซี่นะ
ครับ ครับ
เนี่ย ว่ามันมีปลากับน้ำไหม
เอา ครับ แสดงว่าเลขเลขวิ่งนี่เอาแปดกับเจ็ดเนาะปูเนาะ
อืม
โอ้พี่น้องนะครับปูฝันเห็น
เป็นความฝัน
ปลานะครับ
อืม
เป็นเลขนิมิตเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับย้ำนะครับ
ปลาอยู่ห้วย
บ่แม่นเลขสูตรนะครับพี่น้อง
อืม
ครับย้ำบ่แม่นเลขสูตร
ก็คืออีพอนั่นละอีพอมาหาแล้วก็บ่มันสูตรเนี่ยเลยก็เลยก็ตีออกจังซั่นเด้มันเองคือเข่าสามตัวรถเห็นบ่
แม่นครับ
เออกันฝันขึ้นมันแม่นรถจังซั่นแหม
เอาแนวทางก็มีอยู่แค่นี้ปู
เพราะว่าผู้ศูนย์นี่เพิ่นก็นั่นเนาะผู้ก็นั่นเขามันก็เต็มๆอยู่
ครับ มื้อนี้ก็มื้อวันที่ใดล่ะปูมื้อนี้
ยี่สิบสามนี่ล่ะ
ยี่สิบสาม
ออกมื้อนี้ทั่วมื้อแลงทั่ว
ครับบัดนี้
อืมแลงนี่แล้วมันจันทร์นี่
บัดนี้รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายสิให้ผมมาตามมื้อใดปู
โค้งสุดท้ายเออหาจะจังมาย่ำ
ครับจังค่อย
เพราะว่าอันนั้นก็ให้ไปแล้วล่ะอันที่นั่นก็เลยแจ้ว่ากับไปเขาเพียนบ้านเนาะ
แม่นต ครับอยากมาย้ำอีกก็เทื่อปู
แต่ว่ามันก็มานํกัน
ครับก็เทื่อปูฝัน
เพิ่มเติม
ฝันเพิ่มเติมโค้งสุดท้าย
แม่นเพราะว่าโดยมาก
ปกติปูส่งให้ผมโค้งสุดท้ายมักจะเข้านะ <laughs> ถึง
เออเออเลขถูกลืมลืมเนี่ย
เลขธูปปูที่จุดอัน
เออเออจุดมันนั่นเขียนไว้จักเม็ดเนี่ยหาเทียมาเลขถูกลืมลืม
โอ้ เลขธูป
เออเลขถูกจักเม็ด
เอาเขียนเลขธูปนำเนาะปูเนาะ
ฮะ ฮะ เขียนไว้เม็ดเดียวเออเลขถูก
ครับ ครับเอาเลขธูป
เออสี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
เออสี่ห้าสามเลขถูก
ครับ
อืมก็สิลืม ว่าผู้จุดออกเลยดิบ่ออกงวดนี้ก็ออกงวดถัดไปจังซี่นะ สี่ห้าสาม อืมนี่ละเลขทูปอืม ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะ
ครับ
อืมก็บอกไปหมดทุกตัวเพราะว่าคัน
เอาก็ให้เป็นแนวทางล่ะปูเพราะว่า
เออเป็นแนวทาง
มันก็บ่รู้ว่าสิออกตัวใดเนาะปูเนาะ
อืมแต่ว่ามันแห่งเข่าอยู่ <laughs> เออทั้งบนทั้งล่างสั่นแล้ว
ครับ ก็เลยมาตามให้พี่น้องเฮาเพราะว่ามัน
อืม
เลขของปูเนี่ยตามที่ สังเกตมาโดนแล้วนะครับที่ อยากสังเกตได้อพี่น้องอยู่ซี่ครับเลขธูป
อืม อืม
เลขอิหยังต่างๆของปูนี่แม่นนะครับ
เป็นเด็กฝันเด็กนิมิตเด็กทั้งซิดซิดเพิ่นให้
ครับ
อืม
เอา
เพิ่นให้มาเฮ็ด
สมมาพระควรเหรอปูบัดนี้
ฮะ
ครับสมมาพระควรเหรอครับ
เอา
ครับ
เอฟ ซีก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะผู้เพิ่นนั่นก็เลยก็ตามเบิ่งๆกับเขานั่นล่ะทั้งบนทั้งล่างจังซั่นล่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่ากับเพี้ยนบ้านครับรัฐบาลกับมานํกันของปู่ก็เลย
ครับ
มันเป็นจังซั่นเออเอาเอา ลาวเราก็ต้องเอาไปเอารัฐบาลนำ
ครับ
เอา ให้มีโชคมีหมันทั้ง เอฟ ซี มินเด้อ
สาธุครับ
เฮงเฮงปังปังมื้อแลงก็ได้จับเงินแสนกันล้านสู่ผู้สู่คน
ครับ สาธุครับ สาธุครับ
อืมเอาโชคๆมันๆ เอาเจริญพร